ผ่าหอมไว้ ตับป่นปูนา เขา เขามายังยาย ยังว่าขันมารถเขาต้องมาทางนี้
ถามอีอันนี้เบี้ยบัก ว่าหลานมันมาเข้าได้แน่อยู่ยามันมา
เอ๊ะกระไดแน่กันว่าเขาลงกันนี่อยู่ เขาลงเพชรกระบาดเบื้องแน่นี่แล้ว อุตส่าห์ถือหมอไปใส่เอามาอย่างดี <laughs> ถือหมอไปใส่เอาเฮ็ดอย่างดีว่าสั่นเกย <laughs> อย่าไปเบิ่งปูเขาอย่างมันสุกยัง
เขาอันนี้แล้วนะ
ไอ้ปูหน่อยมันว่ามากอดอันนี้เห็นไม่เห็นมากอดซ้ำโอ้เด้มันยางอยู่ตัวละ อืม
มันหน่อยแห้งหุ่นมันขยาวให้มันออกเองมันมันจังอันนี้
สักกะยาวที่นี่
นั่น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 
โอ้เด้มันกำลังมากออยู่เด้เออเขากออีตัวน่ะเขากอหากอยู่
เออนั่นก็เต็มอยู่ในอันนี้ เออเพราะว่าคันเฮาบ่ได้เขย่ามันสิออกเองมันมันสิแข็งแรงกว่า
อืม อ่า
หมดเวลามันก็ออกของมัน มันก็เคลียร์ออกตัวใดบ่ทันแก่มา
เดี๋ยวไปเบิ่งปูพี่น้องโอ้ไปโดนโอ้มันมันใหม่แล้วบ่นั่น
เอามาแต่งมาห้องโต้นาน่ะ
ฮะ
คนนิยมเขาหลายแล้วนี่นี่บอสก็นี่
โอ
บอสเม้ซ่า
เหลืองสวยงามมากๆเลย
ลองเพลงหลายนะคนนี้
หอมเนาะ
เป็นหมื่น
เออ
หอมหอมหอม
เสือ
มันมันมาท่านมันแม่มันสิใหม่ละบ่
บ่
ฮะ
บ่บ่ยังอยู่มันกรอบแล้วล่ะแต่มัน
โอ สตูเราไปโหลด วีซิงโปรแกรม
เพลงอันนี้อีเหลี่ยม
ยางมาบ่
ใช่ นี่ได้รถเขาเขาบ่ได้ยินเสียง
นี่ยางมานี่นี่มาเปิดกระปูนี่มันใหม่มันสุกย่างนี่
แล้วตัวไปส่วนเพลงก่อนหันตั้งกลางหันตั้งกลาง
ก็บอกว่าพ่อแหละเนาะยายหลายเนาะพระท่านพ่อมึงย่ำมึงย่ำมึงกวบกวบกับกาบบ่
ใบมันกรอบแล้วแต่
บ่แต่มันบ่ทันกรอบแห้งกันบ่
ยานข้างในมันบ่ทันแห้ง อาจารย์ข้างในบ่แห้ง
มึงทายดอกไม้นี่งามๆนี่
จะให้ขึ้นทำเนียบก่อนจะเที่ยงนะ
เหลี่ยมละลาน้อย
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยฝนตกใส่แล้วสดชื่นโอ้ยมีแห้งหลายบอต้นดอกไม้เอ้ยฝนตกมานี่
เขาเปิด
ทายอันนั้นทายอันนี้พี่น้องเบิ่งแล้วจะไปตั้งหัวขวาไปจังไดล่ะพี่น้อง
นี่แหละเพราะอยากมาใส่มันเล่นเน็ตติด ห้องมันแหวกก็แหวกอยู่ตรงนั้น
<laughs>
ทดลองก่อน
ไหนดองเสร็จแล้วบ่
ลองเสร็จแล้วจ้ะ
อืม
อ๋อเอามาจะให้เลยคะ
ถ่ายดูหรือยัง
เพราะว่าน้ำ
ไปถ่ายดูวิธีเดี๋ยวคุณไปตอนจะบอก
กับอันนั้น
นั่นหน้ากระปุกผู้ดองเพิ่นโอ้นั่นบ่
วิธีก่อน ตัวไปส่วนเขาเด้อห้องเด้อ
ยังยางดองแดงดองแดงอยู่ตัวยายหลาย
เอ๊ะเอามาชวนใส่ลงไปเลย
แกแกอยู่ใส่ล่ะ
จะให้เปิ่นไปเอา
เออตัวส่วนให้ให้ได้ตัวได้เขาไปห้องตุ้มมันมีหลายรุ่นกว่า
มารวมตัวกันหลายหลายคนแล้วอืม
มันมีรุ่นนั่นรุ่นนี้ฮะ ทราบแล้วนะ
เอามายังเป็นๆอยู่ใช่ไหม
ตัวตรง
อันนั้นจะแก่ทำหลนกับปูบ่แม่
มันคือมันบ่ได้เหรอ
ทำกับปูหลุน
ยางไปพุ่นเลย โทรมาเฮารับบ่ได้ฮะต้องยางไปหาสัญญาณมันน่ะหนู
สองอัน
อันยังก็แล้วแต่สิเอาเอาเลย
เอาไปใกล้ๆเลยไปนั่งอยู่หน้าบ้านก็ได้มันเสร็จตกมาเด้อ
เสร็จแล้ว
อืม
สีดำเต็มเยอะเยอะเต็ม
อันนี้
วันโอ้โหรหัสดอก โอ้เอาไข่แน่ต้นไข่แน่กระสอบหนึง เออ แกะหอมต่อโอ้กระเทียม
เฮานะ
กระเทียมกระเทียม
บ้านเฮานะ เป็นบ้านเขาหลายกับเมื่อยเลยหาจัดเองจ้ะ มันเตรียมมากับแซ่บ
เฮ็ดอีหยังเด้อ
เอามาซีมดูดิมันกรอบไหมคะ
นี่ทำพริกได้แต่เอาไว้ถ้าทำปูผงไม่ได้
วันนี้ตัวกระบอกสถานะสมเพศแล้วก็วันเดือนปีเกิด
ปูผงได้พริกด้วย
แล้วก็ส
เด้อพี่น้องเพิ่นจะอบไปเฮ็ดน้ำพริกแม่นบ่
นี่ทำรูปดอง งามหลายเดี๋ยวเขาไปฉีด
ไอ้ก็สิสิลองเพลงยืมเสียงคนไหนบ่
เสียงไผ
นี่เด้ยายหมอน ยืมเสียงยายหมอนได้บ่
ผ้าดองจักหน่อยนี่
ยืมเสียงอีหยัง
หัดลงหัดลง
โอ้ยพระธาตุพระท่านยกออกมาบ่น้อง
อันหนูอ่ะ
บ่
ฟังแล้วก็กดหา
นี่ได้พระธาตุนี่พี่น้อง
เพลงอันนั้นอันบ้านรูปบ้านรูปบ้านรูปบ้านอืม กดตรงเครื่องหมายคำ
นี่ตัวนี้จะป่น
ซื้อนักร้องก็ได้ซื้อเพลงก็ได้
เดี๋ยวสิลองเพลงหยัง
สิร้องเพลงหยังบ่ได้มาร้องเพลงเด้อมา
ลองเพลง ลองเพลงอะไร ตะแบกบานแล้วร่วงอะ โอ้นี่ไข่กระปูนี่หว่า ยายหลายแน่นี่มันเนี่ยเอาเอาไข่มันนั่นมันบอก เออนี่เด้
เครื่องนี้มัน
โอ้ยยำกรุบกรุบเลยนี่ม่วน
แต่มัน
กูยังก็จะเอาไปต้ม
โอ้ยนี่แหละของแซ่บ
มันหวานเห็นไหม
ไข่ปูนี่แหละ
ได้หมดทุกที่
เป็นจังไดอัน
หามองนั่งห้องเพลงเลย ถ้าตัวห้องมาได้ตัวกดเสียงต้นครัวตัวห้องตามมา
ผู้แน่ก็สิร้องเพลงสมัครร้องเพลงพี่น้องเอ้ยผู้แน่ก็สิเฮ็ดปนปูหน้ามวนปัญญัง วันนี้อากาศดีนะอากาศเย็นเย็นสดชื่น
แล้วก็เลือกหาเพลงเอา พอตัวเลือก
เพลงยุคเก้าศูนย์
ซี่มึงสอนมันกำลังหวาน
เออแล้วแต่ขึ้นหาเลย
สูง
ซี่มึง
แซ่บบ่ล่ะเมื่อคืน น้ำพริก
ตัวมันได้กิน
ยายบ่กิน
ยายกินหมดแหละ
ยายน่ะกินเบิดเลย
บ่ยายว่ามันยากมันดานแต่กระปูเสียจังไหนกระปออูปูเนาะหนู
อืม
ก็บ่ได้เอาแต่เนื้อ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แล้วมันกินหมด
โอ้บ่ได้จงให้ซิมเลยว่าติ
แล้วคนมากกังสันอยู่แล้ว
เย้ยมื้อนั้นนะมันยายเหล่โจกกินเบิดเลยหวาน
เอ๊ะกระเทียมแล้วเหรอบอกว่า
โอ้บ่
ตกละ
บอกคือบอกว่า
หลาย หลาย เอาไปป่งมันยายเหล่โจกกินเบิดเลยมาตอนกินกับเขาวมากินน้ำพอยายยอก
แต่เอาไข่มัน
โอ้ อืมกูเมื่อยกูกูเศร้าหากินไปหรอก เย้ย
มันก็ออกจากประตู นี่ดักหลองสไลด์หนีทั้งหมดเลย
อืมบ่ได้ประโยชน์เลย ขวางมานะ
กำลังแบกหญ้าเองเขาโทรไปน่ะ
บอก
เออข่าวที่บัดที่นี่ อืม
มีแผนกไทยถ้ำอยู่ด้วย
ยังวะ
ไข่ข้าม ไข่ปูนา มาแม่นลูกมันไข่มันน่ะ ตัวนี้น้ำมันมัน
เจอแล้ว
อืม
ผู้ใดถามเจ้า
ตัวนี้เด้
ไม่มันอยู่ข้างปากเด้อ
ผู้ใดถามเจ้า
ก็มีคนถามเลยนี่
แต่ว่าต้องใส่ปากเข้าไปข้างแก้ม
ก็พี่น้องฟังใน เอฟซีฟัง
ไว้ข้างแก้มแล้วห้อง
ย่าน เอฟ ซี บ่เข้าใจว่าแค่แม่งหยังแค่น้ำมันเด้อจ้ากับไข่มันเด้อจ้า
อ่ากดให้มันแดงขึ้น สั่งตามเขาเลย
มันคือบแดง
ขั้นบ่แดงแสดงว่าเขาบ่ให้ คันคันคันมีแดงห้องตามเขา
มันลองได้อยู่
ห้องเลยห้องเลย เลย
เพลงไผ
คันคันมีเสียงหนูกับกดเอาไม้เด้อห้องไม้
แกงกล่องนี่เด้อพี่น้อง
เริ่มใหม่ มีเสียงสอดแทรกก็เอาไม้
ม่วนตั้งแต่อีเฒ่าน่ะอีโตนอยู่แล้ว
ว่าเขาไปใด
ตื่นขึ้น เขาไปได้มาได้ตื่นขึ้นเขาก็ไปละหายาเรา เขาว่ามีหลานเลี้ยงคือเฮาเนาะ พุ่นเขาไปลองละพุ่น ลองแห้งๆที่น้อยยังลองคอยแต่เห็นบ่ยายสอนลองบ่ออกก็ยังสั่นแหละจักจมก็มันมาพาสวดน่ะ <laughs> มันต้องลองสุดเสียงมันจังสิลองได้ถ้าไปลองจมๆลองบ่เป็น โอ้ยกินกับปูหน้าค่าแขวแล้วพี่น้อง มาโอ้ยแกแม่นเบิ่งวิธีนางทายบักพร้าว
แต่บอนุนมานี่มานี่มานี่ มันจบแล้วบ่มันโหลดแล้วบ่ หนูฟังก่อนเด้อฟังก่อนถือใจบ่มีเสียงอิหยังเข้าไปกวน ฉันเฮาสิเอานะสมมุติว่าโอเคเนาะเฮาก็โพสต์แต่วิธีโพสต์คือ เราต้องฟังก่อน
แค่นี้เด้อจ้าหักสุขุสุขคนสมองสบอนเด้อจ้า
เนี่ยเสียงมัน ปล่อยมันดังดนตรีสิเพิ่มบ่